สวัสดีครับ อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ซื้อขายรถมือสองนะครับ วันนี้พามาชมสายซูซูกินะครับคนบ้าเป็นเจ้าอากิระนะครับ อากิระตัวนี้เป็นหกเกียร์กับห้าเกียร์ แต่เป็นคลัตช์มือทั้งคู่นะครับ ใครสนใจเอาไปแยกอะไหล่นะครับ แต่รถยังสวยนะ ชุดสีแทบไม่มีแตกหักเลยนะครับ เดิม ชุดสียังถือว่าโอเคอะสำหรับสายเดิมนะครับ ดูสเตอร์นี่สเตอร์ยังโอเค อากิล่าสเตอร์ใหญ่มากนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะสเตอร์ยังสวย คันนี้ชุดสีสวยนะครับตัวนี้เป็นหก speed มีเล่มด้วยนะครับคันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีอกไก่นะครับ แต่ไม่มีมา ชุดสียังสวยนะครับ ไม่มีเบาะเบาะผุไปแล้วนะฮะ ตัวนี้คันสตาร์ทรูดนะครับ แต่ผมว่าน่าจะรูดด้านนอกนะเนี่ย ไม่ได้แกะดูเลย เหมือนผมว่าน่าจะรูดด้านนอกนะครับ เห็นไหม ไม่น่ารูดด้านในอ่ะ เดี๋ยวผมลองต้องลองเช็คดู ถ้าติดก็คงจะต้องขายแยกนะครับ แต่อยากขายยกไปเลยคันนี้กดลงนะครับ ไฟไม่มาแต่ว่าต้องไปเช็คดูว่าสวิตช์ตรงนี้เสียเปล่า กดลงนะครับ แหวนน่าจะตาย เนี่ย แหวนน่าจะตายไปแล้วนะฮะใจสอบถามได้นะครับ